อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ครับวันนี้ผมจะได้มาพูดหัวข้อ ลงทุน ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับโดยอะไรครับโดยจากเว็บไซต์ Lazada นะครับ ก็วันนี้ผมมีแรงบันดาลใจมาจากมีพี่คนหนึ่งครับคอมเมนต์บอกว่า ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะต้องทำอะไรเหมือนแบบรอไปว่าพรุ่งนี้ ให้วิกฤตมันดีขึ้นประมาณนี้นะครับแต่เราอย่าไปรอครับเราจงหาวิธีต่างๆเพื่อให้เรามีรายได้ครับอย่างผมว่าลงทุนโดยที่ไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับก็หมายถึงเราเอารูปจาก Lazada ครับไปโพสต์ขายกลุ่มต่างๆสมมุติคุณจะขายอะไรสักอย่างสมมุติคุณจะขายหม้อกระทะไฟฟ้าต้มซุกี้ใช่ไหมครับ Lazada ขายสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับ เราก็เอาไปโพสต์ขายสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณก็จะได้กำไรครับห้าสิบบาทครับโดยที่คุณไม่ลงทุนนะครับโดยที่คุณเอารูปมาตัดต่อแต่งให้สวยงามครับถามว่าทาง Lazada ยินดีไหมครับทาง Lazada ยินดีอยู่แล้วครับเพราะเราซื้อของจากบริษัทเขาครับแต่ถ้าเราเอาของรูปจากบริษัทเขาแล้วก็เอาสินค้าของบริษัทอื่นมาขายแบบนี้ผิดแน่นอนแต่อันนี้เราเอารูปจากทางเขาแต่งให้ดีขึ้นแล้วก็ซื้อสินค้า จากบริษัทเขาครับสมมุติ หนึ่งหม้อเราได้กำไรห้าสิบบาทใช่ไหมครับสิบหม้อเราก็ได้กำไรห้าร้อยครับถ้าสามสิบวันเราได้รายได้ หมื่นห้าพัน ครับแค่นี้เราก็อยู่ได้สบายสบายเราเอาลงกลุ่มต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับ สมมุติลูกค้าโอนมาสามไปสองร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับเราก็เอาเงินลูกค้าครับสองร้อยเก้าสิบเก้าไปจ่ายให้ Lazada สองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับแล้วให้ทาง Lazada ส่งสินค้าไปให้ลูกค้าเราอีกรอบครับเราก็จะได้กำไรห้าสิบบาทครับถ้าเราทำแบบนี้สิบคนนะครับใช่ไหมครับคลิปนี้อย่าบอกใครเยอะนะครับยิ่งบอกใครเยอะ เขาก็ยิ่งจะรู้ครับยิ่งรู้น้อยๆยิ่งดีครับเราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับครับขอให้คลิปนี้เกิดประโยชน์สำหรับวิกฤตนี้ด้วยนะครับขอให้นำไปใช้เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างมาให้ดูครับว่าตัดต่อแล้วก็โพสต์ขาย
สมมุติเราจะขายหม้อกระทะไฟฟ้า อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างครับ คุณจะขายอะไรก็ได้ครับ ใน Lazada มีเป็นร้อยอย่างพันอย่างนะครับ อันนี้ผมจะขายหม้อกระทะอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ราคา สองร้อย ยี่สิบสอง บาทครับ แต่ถ้าเราเอา เอาไปขายครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สามร้อย เราจะได้กำไร แปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาทต่อหม้อครับ สิบ หม้อก็ แปดร้อย แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ถามว่าเอารูปจากไหนครับ นี่ครับ เอารูปของเขาไปแต่งสวยๆครับ สมมุติผมจะเอารูปตัวไหนดี เอาตัวนี้อ่าอาจจะมีหลายๆรูปก็ได้ครับอ่าแคปหน้าจอครับตัดต่อให้สวยงามครับ แล้วก็ใส่ป้ายสวยๆโปรโมชั่นดีๆครับแค่นี้ครับเราก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้ละ เราก็เอาไปโพสต์ขายลงกลุ่มต่างๆนะครับบอกว่าราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทพร้อมส่งนะครับต้องบอกว่าพร้อมส่งนะครับแล้วก็สมมุติ มีลูกค้าสนใจสั่งซื้อเรียบร้อยเราก็กดสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อเลยเรากดสั่งซื้อปุ๊บแล้วก็ใส่ที่อยู่ลูกค้าไปให้ทาง Lazada จัดส่งเองแค่นี้ง่ายๆแบบนี้เลยครับคุณจะขายอะไรก็ได้ครับคุณจะขายหม้อ อะไรต่างๆนะครับขอให้ทุกคน วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับเห็นไหมครับหม้อแบบถูกๆเลยเราขายสามร้อยยังได้กำไรสี่ร้อยยังขายได้เลยตัวนี้เห็นไหมครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการขายนะครับเคล็ดลับนี้อย่าบอกใครมากนะครับขอให้นำไปใช้จริงๆนะครับอันนี้ผมทำ เฉพาะ คนติดตามผมหรือว่าเพื่อนผมเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับสวัสดีครับ